ครับผม มื้อนี้ ผมสิมาเล่าเรื่องชีวิตของหมู่ผมผู้หนึ่ง มันอกหักครับ มันบอกว่า แต่งเพลงให้มันจักเพลงหนึ่งแหน่ ผมก็นั่งคิดอยู่หลายมื้อ บ่รู้ว่าสิแต่งเพลงหยัง ผมก็เลยคิดได้ ว่า ชีวิตของมัน ณ ตอนนี้ มันต้องเหมาะสมกับเพลงนี้ที่สุดครับ มาฟังกันเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ อยากสิถามว่าฮักอ้ายส่ำใด คือเปลี่ยนใจจากอ้ายไปเป็นอื่น หรือเจ้าฝืน ยืนเคียงอ้ายมาดน อยากสิไปก็ไปซั้นว่า เสียเวลาคันสิฝืนสิทน อ้ายมันจน ส่ำคน บ่มีค่า อ้ายก็เคยฮักเจ้าแทบขาดใจ บัดสุดท้ายต้องนั่งเช็ดน้ำตา อยากสิไปก็ไปโลดล่ะ ให้เจ้าไปซา อย่าหัวซาอ้ายเลย เสียดายอ้ายมันโง่ โกโรโกโซ โลโซบ้านนอกคอกนา ขีนอยู่กับอ้าย บ่ได้เชิดหน้าชูตา หนีไปเป็นนางฟ้า เป็นดาราในเมืองกรุง เสียดายอ้ายมันโง่ ฮักโพดฮักโพ บ่ลืมหูลืมตา คันบินบ่ได้ ให้เจ้าหวนคืนมา กลับมาเป็นนางฟ้า สวรรค์บ้านนา ดาราคนจน นี่แหละครับ ผมว่าเพลงนี้เหมาะสมสำหรับมันที่สุดแล้ว เสียดายอ้ายมันโง่ ขอบคุณครับ